สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บ
สวัสดีครับนมัสการครับหลวงพ่อครับ
สวัสดีครับผมโอเจริญพรครับผม
สวัสดีทุกคนนะฮะนะครับก็ปิดลูกนิมิตข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับ
เฮ
เอ้ย
ใครที่อยากจะทำบุญ
้ย
คนละอย่างคนละเรื่อง
เอาเป็นว่าเข้ากับรายการของพวกเรานะครับผมพบกับพวกเรา3คนนะครับกับรายการเกรียนฟุตบอล
เกรียนฟุตบอลนะ
เรื่องราวเกรียนๆแบบว่าวิจารณ์แบบเกรียนๆเลยนะฮะ
เรื่องถูกไม่ถูกชนะไม่ชนะนี่ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่อยเดาเอานะครับว่าจะมีดวงหรือไม่มีดวงกัน
แต่เราเป็นกลางนะครับอย่างเราบอกว่าเราเป็นกลางเราไม่ได้ฝักฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ยังไงหรือว่าแบบไหนเราจะไม่มีการจะร้องประกาศหรือว่าจะเอาละเดี๋ยวจะเข้าการเมืองแล้ว
ครับผมแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผม
ครับผม
ผมเปียกคลิกคลิกครับผม
เอาโอเคครับ
ผมป้อมไพรัตน์ครับ
ส่วนผมเลิฟนะครับผม ไม่คุกคิกได้ไหมพี่เอาแบบคุขะได้ไหมเพราะว่าใช้กันบ่อย
ครับ ได้ครับผม เอาเข้ากันสู่ช่วงแรกของเรากันเลยดีกว่านะครับผมกับช่วงเกรียนเปิดหัว
เกรียนเปิดหัวนะฮะ
นะครับผม
นะครับ
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่จะพูดกันในวันนี้แหละนะครับแล้วก็
ครับผม
อืม
เรื่องราวที่มันผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับผลงานของแต่ละทีมเป็นยังไง
นะฮะ ที่ผ่านมาก็เอาแบบล่าสุดเลยไหมที่ชอบมากเลย
ครับผม
นะเพราะว่าตัดแต้มกันเห็นเลยแบบรู้สึกดีใจมาก
รู้สึกชัดเจนอย่างแรง
อย่างพวกแมนซิตี้กับซันเดอร์แลนด์ที่เพิ่ง
นั่น
โอ้โห
ผ่านไป
แมวดำนะครับ
เกือบนะพูดถึงถ้าลูกสุดท้ายเนี่ย ผู้รักษาประตูรับอยู่นะแมนซิตี้แพ้ไปแล้ว
นั่นพี่
ฮะ
แต่ตอนนี้แค่เสมอนี่ก็ตามแชมป์ไม่ทันอยู่แล้วแมนซิตี้
อันนี้มันก็ของจริงอยู่แล้วนะถ้าผู้ถ้าเขารับได้ก็
ไม่คือมันรับเสร็จแล้วมันกระเฉาะ
กระเฉาะด้วย
แบบ
กระชอกคือมันเฟียดออกมาใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น
มันเฟียด
โอ้โห
<laughs> มันกระเฉาะแบบทุเรศอ่ะ
มันกระชอกแบบทุเรศ
ไอพี่ไอเฟียดนี่มันรัดไหนพี่ต้อง มีซับไตเติลด้วยนะครับข้างล่างนะครับผม
It mean in Thai เฟียดคือการกระชอกครับ
กระเฉาะนั่น
อินไทย
คือมันหลุดโบกนะฮะก็ออกมานะครับผม
พอกันเลยนะ
พอแล้วพี่
ครับผมแมนซิตี้ก็เอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้
เสมอ
ชนะซันเดอร์แลนด์ไปด้วยใจนะครับผม
ครับ ผมก็ยังงงไอ้
ได้ใจอยู่นะฮะ
ก็เป็นเรื่องของแมวดำนะครับไปเจอเรือใบนะ
ครับผม
แต่ไม่เป็นไรนะครับช่วงนี้เรือใบก็ยังตามกลุ่มผู้นำอยู่ประมาณ
ครับผมชนเอาซะงั้น
เท่าไหร่นะ4แต้ม
แม่
ครับผม
4แต้มแต่ว่า 4-5 แต้มเนี่ยแหละประมาณนี้แหละแต่ว่าแข่งน้อยกว่าอยู่1แมตช์
อือฮึ
แต่ก็ไม่ทันแล้วนะ พูดถึงไม่ทันแล้วนะ
ฮะ ทันอยู่นะครับผม
ถ้าอันดับหนึ่งก็คือเป็ดน้อยเนี่ย
เป็ดน้อย
เป็ดน้อยคอยรักนะครับผมนะ
ครับผม
ถ้าเป็ดน้อยเนี่ยมันไม่สะดุดหรือว่าแพ้ใครซะก่อนเนี่ย
อือฮึ
แชมป์ชัวร์
ถ้าพูดถึงการว่ายน้ำนะครับผมเรือเนี่ยครับเขามีหางเสือเขาน่าจะไปได้ดีนะครับส่วนเป็ดนี่ก็เป็ดนี่สั่นหางเป๊กเป๊กค่อยๆไปนะครับผม
นั่นไงพี่
แต่เป็ดบินได้
แต่เป็ดบินได้
อยู่ประมาณเนี่ย 2-3 เซนเนี่ย
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ว้าย
ปีนี้ให้ผงาดนิดนึง ให้ลุ้นหน่อยแต่ว่าเป็ดยังมีเขาเรียกว่ายังมีคู่มวยที่น่าดูอีกคู่หนึ่งก็คือว่า
นะครับผม
ลิเวอร์พูลจะต้องมาเจอเชลซี
อ๋อ
ซึ่งใครก็แพ้ไม่ได้
นัดนี้เสือจะลงน้ำไปกินเป็ดบ้างกันเถอะครับ
ครับ ก็ดูสิครับว่าถ้า
ขย่ำเลย
ขย่ำเลย
เป็ดขย่ำเหรอครับ
เฮ้ย
<laughs> นะครับจะดูซิว่าจะได้กิน
เป็ดขย่ำไม่ได้ครับเป็ดต้องแหบ
จะดูว่าจะได้กินในที่จะเจอกันเร็วๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นจะได้กินลาบเป็ดนะครับหรือว่าจะได้กินย่างเสือร้องไห้ครับ
ลาบเป็ด เย้ยน่าจะดีเลยทีเดียวครับ
เอาสิเอาสินะครับ
นั่นมันก็เป็นเสือครับแต่ทีมของผมมันสิงโตน้ำเงินครามฮะ
เอาใส่เรือมากินเลยดีกว่านะครับผม
ใช่อ่ะเสิร์ฟพร้อมแจ่วไปเลยแล้วกัน
ว้าวมันจะดีเลยนะครับผม
อ่ะงั้นนั่นก็เป็นคู่ที่น่าดูนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันว่า
ใช่ครับผม อือฮึ
ในคู่บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่นะครับลิเวอร์พูลกับเชลซีจะเจอกันอีกเมื่อไหร่
นะฮะ
เมื่อไหร่
นะครับเพราะว่าถ้าเชลซีชนะลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสได้แชมป์ก็จะสูงมากขึ้นแต่เชลซีมีข้อเสียเดียวคือแพ้หรือว่าเสมอไม่ได้
ใช่ครับ
โอ้โห
นะ
แพ้หรือเสมอไม่ได้
แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีสิทธิ์เสมอได้
นั่นไง
นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าทางแมนซิตี้ก็ตามไม่ทันแล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะว่าต่อถึงว่าจะแข่งน้อยอยู่กับอยู่1แมตช์
ครับ
แต่ก็ยังตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ถึง6แต้มทีเดียว
ว้าว
ก็ว่าไปนะครับว่าใครจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดหมายความว่าถ้าความแรงกดดันเนี่ยจะอยู่ที่เชลซี
ครับ
ก็ต้องฟิตที่จะเอาตัวจริงลงหมดเลยแล้วก็ต้อง
ใช่
อืม
ฟิตให้หมด วางแผนให้
แน่นอนแล้วผมวางไว้แล้วผมจะเอาชูเล่ลงจะเอาเอโต้ลง
แย่ที่สุด โอ้โห
แต่ผมจะเอาตอเรสเนี่ยน่าจะไปเป็นโกเลย
เพราะว่าเอโต้นี่วิ่ง
พี่วางแผนยังไงเนี่ย
ถือก้อนหินไปด้วยนะครับเอโต้
ยังถึก
แผนพี่เท่าไหร่11 11 11แล้วครับไม่ใช่ปุ๋ยนะพี่ <laughs> ตอนเล่นเป็นโก
แล้วเรายังเหลือนี่อีก อาซา
อ๋ออันนั้นไม่ว่าครับถ้าเอาตอเลสลงมาก็คงจะ
ออสการ์
อ่ะรับ
อืม
ตอเรสที่ก็มึง
โยนลูกบอลให้อ่ะรับ
ไม่นะตอนที่ซื้อมาครั้งแรกภูมิใจมากเลยนะ
โอ้โหขาเขาอย่างคมครับเอาหินฝนทุกวัน
โอ้โห เห็นไหมตอนอยู่กับลิเวอร์พูลไง
ใช่
ขอเจอที่ไหนก็พี่ใส่อย่างเดียวเลย กลับมาอยู่เชลซีซื้อมาด้วยราคาที่แสนแพง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับก็
ใครซื้อครับใครซื้อ
อย่าให้พูดเลย ก็ดูเหมือนเป็นหัวลากหัวตออยู่
นะครับผม
บางทีคนเราต้องบอกว่ามีการตัดสินใจผิดบ้างพลาดบ้างนะครับบางทีตัดสินใจผิดที่เอานักเตะเข้ามานี่ไม่เท่าไหร่นะครับบางทีมเนี่ยผมเชียร์มาตั้งแต่ตั้งชีวิตแล้วตั้งแต่เกิดมาเป็นคนนะฮะ
ใช่ โอ้ผมรู้สึกร้อนยังไงก็ไม่รู้
ผมไม่รู้ว่าคือตัดสินใจเอาโค้ชมาผิดเนี่ยมันทำให้ทีมมันถึงขั้น
เอาจริงๆนะ
เล่นเกมไม่ได้เลยครับชิปหายเลยครับพี่
ข่าวบอกมานะครับว่าเขาจะโละนะครับในฤดูกาลนี้จะโละ10แข้งของผีออก
ฮะ
ฮะ
ผมบอกเลยครับว่า
มีผีแล้วเหรอครับ นี่ผมยังไม่รู้ตัวเลยนะครับเนี่ย
แล้ว
ผมบอกเลยครับว่าโละตัวเดียวออกพออยู่
ไปอยู่ทีมไหนก็
นะฮะ
ทีมนั้นแหละครับผมไอตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
ไม่เขาเอามาตอนแรกเขาคุมเอเวอร์ตันโอเคไง
แล้วไอ้ที่ผมก็ถามเพื่อผมไม่รู้ใจไอ้คือจริงๆผมไม่ไปศึกษาจริงๆเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้คนนี้ใครคัดเลือกมา พี่แกเอามาเองเลยป๋าแกเลือกมาเองลูกรักเลยว่างั้น
พี่ วันนั้นป๋าแกเมาครับ
เดวิดมอยส์ เดวิดมอยส์นะฮะ
น่าจะไม่ได้เมานะฮะจะแบบว่าถึงขั้นถึงแบบว่าอาจจะมีการยัดตรงยัดตังค์ <laughs> มันเข้าไป
แต่ ต้องบอกว่า ต้องขอบคุณผีนะครับ
ครับเพราะว่า
ในฤดูกาลนี้เพราะถ้าเกิดผีไม่ร่วงเนี่ยมันคือการแข่งขันมันดูไม่สนุกเลย
อือฮึ
มันเป็นอาการล้านะครับผมแถวบ้านผมก็เหมือนปลาชนิดหนึ่งนะครับที่ชอบเอามาทำอาหารกิน
นั่นไง
นั่นก็คือ
ผีก็เป็นเหมือนปลาชนิดนั้นนะครับ
อ๋อ
ปลาร้าครับผม
ปลาร้านะครับ
เอาปิดในช่วงแรกก่อนแล้วกันเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงเกรียนนอกอุ่นใจ
เรียนในอุ่นจังครับ
ครับ
จากสักครู่เดียวครับ
ผมเดี๋ยวกลับมาพบกันครับผม
นี่คือความสุขของคนทั้งบ้าน สัมผัสด้วยตาคุณเองกับ V Cable TV อุบล แพ็กเกจรายเดือนเริ่มต้น 350 บาท 76 ช่อง พร้อมสุดยอดช่องรายการยอดนิยมมากมาย Go Package ข้อเสนอสุดคุ้มค่า ครบครันความบันเทิงสำหรับโรงแรม แมนชั่น หอพัก และเริ่มต้นเดือนละ 599 บาท จุใจกับพรีเมียร์ลีกกว่า 380 แมตช์สารพันความรู้ความบันเทิงมากมาย คมจัดชัดจริง ทั้งระบบเคเบิลและจาน KU Band V Cable TV อุบล ฟรี ค่าติดตั้ง V Cable 045 281 114
ครับผมกลับมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะครับผมกับช่วงที่ 2 ของรายการ
ว้าวนะครับ
เกรียนนอกอุ่นใจ
เกรียนในอุ่นใจ
ทำไมถึงเป็นโซลแกนแบบนี้ครับไอ้คำพูดแบบนี้ครับผมอยากรู้สิ
มันคืออะไร
คือการอยู่นอกบ้านนะครับแล้วมาเยือนนะครับเขาเรียกว่าไม่ต้องเสียอะไรมากมายนะครับผม
อ่า ว้าว
คือถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยอุ่นใจ
อ่า อ่า
ถ้าอยู่ในบ้านก็อุ่นใจสุดๆนะครับเพราะว่ามาเยือนบ้านเรายังไงเราก็จัดเขาเต็มอยู่แล้ว
ในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือในหรือนอกบ้าน
อันนั้นเขาน่าจะอยู่ในบ้านนะครับผมอยากไปเยือนเหลือเกินตอนนี้
อยากเป็นทีมเยือน
ใช่ครับผม
นี่คือทีมในบ้าน
อ่ะคุณจะไปเยือนไงแต่ผมขอหน้ากลางก่อนแล้วกันนะฮะ
ฮะ เอ้ย
หน้ากลาง
ผมขอ
หน้ากลางมีเด็ดขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สำหรับใครที่ดูรายการอยู่ผมขอวิงวอนนะครับกรุณาอย่าฉีกหน้ากลางนะฮะตอนนี้
ฮ่า
หน้ากลางหายากมากนะฮะมันยิ่งกว่าอีกนะครับแล้วก็
เอา
ที่พิเศษจริงๆเนี่ยหน้ากลางเนี่ยเป็นคอลเลคชันเป็นคอลเลคชัน
เบรกกันซะแล้วกำลังจะฉีกเลย
เออ
ของนางแบบนะฮะ
อุ้ยแต่เห็นว่าแจกทองนี่แจกทองหน้ากลางแล้วแจกทองหน้าไหน
ครับ มีแจกทองด้วย
ไอ้หน้าแจกทองไม่มีใครเปิดเลยเอาจริงไม่มีใครฉีกฉีกเอาแต่หน้ากลางเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออ เออ
นะครับอ่ะส่วนในเล่มนี้นะครับในความพิเศษของนิตยสารอีสานคาร์แม็กครับคืออ่านฟรีพี่แจกทอง
ครับผม อือฮึ
ว้าว
นะฮะกติกาง่ายๆครับพิมพ์ I ครับแล้วก็ตามด้วยชื่อที่อยู่ส่งมาที่ 4221104 นะครับแล้วก็จะประกาศชื่อผู้โชคดีในฉบับเดือนมิถุนายน
ครับผม เอาเลยใครฟังไม่ทันนะครับข้างล่างหน้าจอนะฮะลำบากทีมงานตัดต่อแล้วกันครับข้างล่างด้วย
ครับผม
ไม่ถามก่อนเดี๋ยวว่ามัน
กับรูปน้องมุกนะครับและก็เบอร์ที่ติดต่อมาชิงทองกันนะครับผมอย่าลืมกดเข้ามานะครับ
ต้องตัดเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่เอากลับมาในช่วงของเกมนอกอุ่นใจเกมในอุ่นจัง
ครับผม
ครับ
มาเริ่มที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
กับวันเสาร์ที่จะถึงนี่เองนะครับผม
อืม
ครับผมกับทีมนี้เลยท็อตแนมฮอตสปอร์นะฮะ
สเปอร์
ทอดแหนมไม่ใช่เหรอครับ
ขอบคุณมาก
ฮะ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วโอ้ถูกแล้วก็ถูกแล้วครับ
ไม่เวลาหาไวไฟไงไม่ชอบเจอฮอตสปอต
น้องเอาถ่านมาสองใบมาตีเลย
ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเจ้าสัว
ครับฟูลแลมครับ
อ่า
ฟู
ผม
ครับ
แลมนะฮะ
ครับ
ในที่นี้เนี่ยฟูแลมเนี่ยยังอยู่ในโซนของเขาเรียกว่าโซนอันตราย
เขาเรียกว่า
นะครับ
จะตกแหลงไม่ตกแหลงนะครับ
ใกล้
คือเดิน
เส้นยาแดงผ่าตูดเลย
ใกล้ ใกล้นะฮะตอนนี้คือถ้าเกิด
เออ
ฟูแลมทำได้อีก3แต้มก็จะไปเสมอกับอีกทีมหนึ่งซึ่งต้องลุ้นนะฮะ
อืม โอ้
ต้องลุ้น
ต้องลุ้น
โห
ในนัดสุดท้ายอีกทีหนึ่งด้วยว่าจะ
ใช่
อ่า
ชนะหรือจะแพ้
ใช่แล้วก็
แล้วก็ต้องลุ้นให้เขาแพ้ด้วย
ยังไม่พอต้องลุ้นให้นอริช แพ้
นั่นไง
ครับ
นะครับเพราะว่ากำลังแย่งโซนพื้นที่นี้กันอยู่ใครเขาจะแย่งวะ
ใช่ครับผม จริงๆเหมือนเล่นเก้าอี้
เก้าอี้ดนตรี
เล่นเก้าอี้ดนตรีนะครับผม
คือไม่เขาไม่ได้แย่งหรอกพี่แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าผลงานมันจะใครจะมันจะได้ไปอยู่ตำแหน่งไหนแค่นั้นแหละเนาะ
ครับ อ่า
อือฮึ
ก็ว่ากันไป
แต่จะบอกไปแล้วก็ยังฟูลแลมยังมีโชคดียังโชคร้ายอยู่
ครับ
ครับ
ตอนนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ของเรา ไม่ใช่ของเราสิของใครก็ไม่รู้ของพี่ตูน
อ่ะฮะ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ
อ่ะฮะ
ตีนบอร์ดอยู่
อื
ตีนบอร์ด
ม
ช่วงนี้ใครเจอก็ได้แต้มกลับไป
โอ้ยจริงเหรอครับผม
นะใครเจอกับ
อันนี้ก็
ทางสเปอร์เนี่ยก็ได้แต้มกลับไปนะครับล่าสุดนะครับแบ่งแต้มไปกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน
โอ้ไปเสมอเข้ามา3-3
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่ก่อนแข่งเนี่ยหลายๆกูรูหลายๆสำนักเนี่ยก็ฟันธงว่าสเปอร์น่าจะชนะเพราะว่าตกมาหลายแมตช์แล้ว
สเปอร์ต่อครึ่งลูกเลยครับนัดนั้น
นะฮะ
ไอ้ฮะ
คือประมาณ
รายการเราไม่สนับสนุนการเล่นการพนันฟุตบอลนะครับผม
ไม่เล่นครับเสียตังค์กันนัดนั้นแหละครับผมไม่ได้เล่นเลย
ไม่ ยังไงเด็ดขาด อย่าไปเล่นการฟุตบอลนะครับเพราะว่าการฟุตบอลทำให้อาจจะเชียร์บอลอาจจะแบบเราจะ
ครับ
มันเยอะกันไปอยากให้เชียร์ด้วยใจนะครับ
อ่ะแต่ในข้อดีข้อเสียผีขึ้นผีเข้าผีออกของทางด้านสเปอร์นะครับข้อดีของมันก็คือ
ครับ
คืออะไรครับ
นำแมนยูอยู่ครับ
นั่นไง
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปห่างไกลกันเลยนะครับผมเพราะว่านัดหน้านี่ไม่รู้จะแพ้หรือจะชนะนะครับผม
คือจริงผมช่วงนี้แมนยูนะครับคือต้องบอกว่าแพ้เป็นพระนะครับชนะก็เป็นผีนะครับแพ้ก็เป็นผีดีกว่าช่วงนี้นะเราขอเป็นพระดีกว่านะครับก็คือ
ครับ ยังไงซะนัดที่จะถึงเนี่ย ผมคิดว่าฟูแล่มยังไงก็ต้องมีสาวกผีเชียร์นะครับผม
นะครับเอา
เชียร์ให้ฟูแล่มชนะเขานะครับผม
ไปเถอะ คือ
อย่างน้อยๆนะครับดาเรนเบนจะต้องยิงสัก2 เม็ดนะครับคืนที่จะถึงนี้
ถ้าถาม ตามทัศนคตินะฮะ
ครับ
ครับ
ผมว่าน่าจะแบ่งแต้มกัน ด้วยความที่ฟูแล่มก็ต้องดิ้นรนไงแต่ตัวสเปอร์เองเนี่ยก็ยังไม่คงเส้นคงวา
จริงๆใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอเดบายอนี่ก็เหมือนกับว่า สตั๊ดไม่มีปุ่มอ่ะ พักพักลื่นพักพักลื่น
คือ น่าจะภาษาบ้านผมเขาเรียกเลินเบิร์ด
<laughs> เออ
นะครับเลยว่าก็คือว่า
นะครับ
ก็ลื่นหมดนั่นแหละ
มันสไลด์นะครับ
เออ
เป็นสตาร์ทรุ่นใหม่ของเขาที่เขาทำมันเป็นรุ่น
เป็นสตั๊ดที่ไม่มีปุ่ม
เออ
ของ ไอ้นี่ครับไอ้ที่เขาทำมาจากไอ้บ้านท่าบ่อนะฮะเป็นสตาร์ทของบ้านท่าบ่อนะครับรุ่นพิเศษมันลื่นไงพี่อ๋อมัน
อะไรอ่ะ
อ๋อ
ลื่นเอาไว้เก็บเห็ดได้ด้วย
เอาเก็บเห็ด
ฮะสตาร์ทรุ่นเก็บเห็ดสปิด
สตาร์ทใส่เก็บเห็ด
make ผลิต make เลยฮะ present by อเดบยอ
อ๋ออาเดียบยอ ครับผมคู่ที่2กันเลยดีกว่า
ครับ
คู่แรกเราอาจจะหนักหน่วงกันไปนิดนึงเอาคู่ที่ 2นี่เน้นๆเลยครับผม
ครับ
เชลซีกับซันเดอร์แลนด์ฟันธงเชลซีชนะครับไปคู่ที่ 3 นะฮะ
ยังไม่ถึงไปไหนเลยครับเชลซีชนะแล้วเหรอ
ฮะ ชนะ
ชนะอีกแล้ว
นะ
พี่จันมัน
คุณเห็นแมวแดงเป็นอะไร
เอียงไว้วะไหนบอกก็เป็นกลางก็แล้วกัน
ไม่กลาง
กลางบ้าแล้ว
กูใส่เสื้อมาดิใส่เสื้อซันเดอร์แลนด์มาหรือไง
โอ้ พี่ช่วงนี้เราพวกเราก็พวกเดียวกันนะ
ครับผม
ช่วงนี้ผมทำตัวเป็นกลางเพราะว่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสาระ
อ่า
ครับผม
ช่วงนี้เชลซีเนี่ยถือว่ามาแรงพอสมควรแล้วก็เป็นช่วงฮอตของชูเล่
ครับ
ครับ
รวมไปถึงเอโต้ด้วย
โอ้โห
แล้วกองหน้าฮอตทั้งสองคนเนี่ยใครจะมาเอาอยู่
ครับ นั่นไง
ใครจะเอาอยู่คงต้องเป็นมูรินโญ่แล้วครับเอาอยู่
อ่าฮะ
ครับ จำได้ไหมทีมปี
ก็
จำไม่ได้ครับ
นู้นที่ ครับขอบคุณครับ ไปต่อคู่ต่อไป
คู่ต่อไปนะครับผมมาพูดกันถึงคู่นี้กันเลยดีกว่าครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
อ่า
อ่าฮะ
นอริชซิตี้กับลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลแพ้ครับผ่าน
ฮะยังไม่ได้วิจารณ์เลยพี่นะครับลิเวอร์พูลนี้มาแรงจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ไม่ต้อง
ไอ้หลุย ซัวเรสนะครับผม
ลุยซัวร้ายเนี่ย
ครับผม
ซัวไลนะครับแรกๆก็เหมือนจะเท่าไหร่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาเข้าฝักนะ
ผลงานเขาดีขึ้นนะครับผม
ผลงานเขาดีมากนอกจากที่เขาจะเป็นเด็กขัดห้องน้ำแล้วเขายังมาเตะบอลด้วยนะครับก็ช่วย
ครับ
ทุกวันนี้อิวานโนวิชของผมแม่งน้ำลายยืดหมดอะ <laughs> ตั้งแต่โดนกัดไป
ก็
ยังไม่หายเลย
เจ๋งๆครับเจ๋ง
แต่ยังไงยืนยันนะผมชั่วโมงนี้ผมแบบจริงๆอะผมจะต้องบอกว่าผมเชียร์เนี่ยผมจะมีเอาทีมของเราพี่น้องในใจเนาะมาตลอดแต่ช่วงนี้ถามว่าเชียร์ทีมอะไรอ๋อ
ผมเชื่อว่า เชียร์แมนยูครับ
ผมเชียร์อุบล UMTFC ครับ
ว้าว
อุบลครับ
น่ารักจังเลย
ใช้กลางไปก่อน
ใช้การไปก่อนเพราะช่วงนี้
ช่วงนี้ใช้กลางไปก่อน
บอลนอกผมไม่เชียร์ บอกไม่ได้ว่าเชียร์อะไรเหนื่อย
ใช้กลางๆไปก่อน
ครับผม
แต่ขอบอกสำหรับคู่นี้แล้วกันนะครับระหว่าง
นอริชกับ
นอริชกับลิเวอร์พูลเป็นทีม
ลิเวอร์พูล ผมคิดว่าสเตอร์ริดยังเจ๋งอยู่นะครับผม
ที่อยู่ท้ายตารางเจอกับทีมต้นทีมอันดับหนึ่งนะครับนอริชนี่ก็
อืม
นอริชก็เพิ่งแพ้ฟูแล่มมา
ใช่
ครับ 1-0 และก็ไม่น่าจะแพ้อีก
แล้วก็แพ้ไม่ได้ด้วย เพราะถ้าแพ้อีกเนี่ยมีสิทธิ์ที่ฟูแล่มจะแซงขึ้นไป
ครับ
นะครับ
นัดนี้ลิเวอร์พูลไม่น่าจะเมตตานอริชสักเท่าไหร่เลย
ลิเวอร์พูลก็แพ้ไม่ได้ครับ
ลิเวอร์พูลก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน
ถ้าแพ้แล้วโอกาสที่เชลซีจะแซงเป็นที่หนึ่งก็มี
เอา
ครับแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะ
ครับ
แพ้เป็นพระชนะเป็นแชมป์พรีเมียร์ครับ
ว้าว
นี่เป็น
นะครับก็สรุปกันไปตามนี้กันเลยดีกว่านะครับว่า
สรุปตามว่าตามนี้นะครับว่าคงไม่มีการปราณีปราศัยแต่เกมค่อนข้างจะคิดว่าน่าจะหนักหน่วงพอสมควร
คงไม่ต้องมีปานีกันแล้ว น่าจะมีเตะขาเตะแข้งเตะคอเตะหลังกันเลยทีเดียวครับผม
เอาพูดถึงเรื่องการเล่นการพนันที่ว่า present มาในเมื่อกี้นะครับยังไงก็บอกว่าเราไม่นิยมการเล่นการพนันแต่ว่าโพยมาแล้วยัง
แต่รับแทงฮะ
โพยมาแล้วยังเนี่ย
โพยมาเลี้ยงไม่รู้ครับผู้จัดการเราไปกาแล้วนะครับผม
ราคามายัง
อันนี้หลังไมค์ก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึง
เอาเหรอ กาแล้วเหรอ
ช่วงนี้เราปิดเบรกกันก่อนเลยดีไหมครับ
ครับปิดเบรกกันก่อนเดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาคุยกันในส่วนเรื่องช่วง
ช่วงหน้าครับผมทัศนะเจ๋งๆ
เรียน น้ำแหนมนะครับ
ช่วงเกรียนเนมแหนบไม่ใช่ครับเกรียนเมบๆกันเลยทีเดียวครับผม ครับผมแล้วพบกันครับ
ติดตามทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวทุกแง่มุม ในข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล 18 นาฬิกาทางวีเคเบิลทีวีอุบล จับตามองกระแสธุรกิจ นักลงทุน วิสัยทัศน์ผู้ประกอบการ ในอุบลบิสเนส 6:30 น.ทางวีเคเบิลทีวีอุบล ชาวบ้านร้านตลาดพาทัวร์วิถีชีวิตแบบบ้านๆพร้อมอัปเดตราคาสินค้าให้สมาชิกได้รับชมกับรายการชาวบ้านร้านตลาด 9:30 น.ทางวีเคเบิลทีวีอุบล
ทัศนียภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับในแบบธรรมชาติของลาวใต้
มารู้เรื่องเพื่อนบ้านของเราต้อนรับ AEC กับต๊อบจับดมทีวีอาเซียน Exotic Q ท่องอาเซียนเกรียนแบกเป้
นอกจาก AEC ไหม อีก2 ปีเปิดค่าแรง ไตรมาสเท่าไหร่ GEP แถวแถบเนี่ยเพิ่มขึ้นไหม
10:30 น.และ 18:30 น.ทางวีเคเบิลทีวีอุบล เกาะชิดติดขอบทุกกิจกรรมที่น่าสนใจในจังหวัดอุบลราชธานีแบบ exclusive ในรายการ วีเคเบิล Ringside 11 นาฬิกาและ 19 นาฬิกาทางวีเคเบิลทีวีอุบล
ผมมีเดวิดมอยฮะผมมีเดวิดจ่าฝูงฮะลิเวอร์พูลเลย มันแตกกันไปเลยดีกว่าแน่นอนทีมนอกบ้าน2ทีมที่ผมว่าไปฮะแมนยูลิเวอร์พูล
13 นาฬิกาและ 21:30 น.ทางวีเคเบิลทีวีอุบล ร้านไหนอร่อยร้านไหนแซ่บไม่ว่าจะอยู่ตรอกซอกไหนเราจะพาคุณไปชิมกับรายการแอดแซ่บ
พาเราไปแซ่บกับชานม
ทางวีเคเบิลทีวีอุบล
ครับกลับมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วครับผม
หาอะไร
ก็เมฟไงช่วงนี้เกียนแบบเมฟไง
อ๋อครับผม
เมฟนี่คืออะไรเนี่ย
เมฟภาษาอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าหมอบอะนะหมอบแบบคานแบบ
หมอบสระเอฟ
หมอบแบบคุณลองดูเนี่ยลองทำได้นี่ลองหมอบดูพี่
ทำไมอ่ะ
ลองหมอบดูเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำยังไง
ไม่ต้อง
หมอบเสร็จแล้วก็แลบบินไง
อันนี้มันเกรียนเปล่า
รู้สึกจะเล่นกันเองซะแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาเข้าเป็นสาระกันนิดนึงนะครับผมมาว่ากันถึงเรื่องทัศนะบอลที่จะพูดถึงเรื่องเมฟกันดีกว่าว่าใครจะเจ๋งกว่ากันใครจะชนะกว่ากันชนะแค่ไหนชนะกี่ลูก
ก็เหมือนเป็นการทายสกอร์ฟุตบอลในใจของเราก็ว่าใครฝั่งไหนแล้วกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรามาเริ่มที่คู่แรก
คู่แรกคือ
ท็อตแนมฮอสเปอร์
เจอกับ
เจ้าสัวน้อยฟูแลม
นะครับอันนี้ผมขอชั่วโมงนี้ผมถือหางผมว่าสเปอร์โอเค
สเปอร์มีหางเหรอครับ
ไม่มี
ว้าย
เล่นกันสองคน
เล่นแล้วเบรกกันเองแล้วไปต่อไม่ได้นะ
พอเบรกปุ๊บเสียงจิ้งหรีดดังวิ่ง
คือสเปอร์นี่มีหางเอาไว้คำนวณเรดาร์นะครับผมเพราะว่าความแรงเหมือนเสือชีต้ากันเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้เขาจะต้องรีบไปให้เร็วที่สุด
พี่เปียกก่อนแล้วกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์กับฟูลแลมเนี่ย
ผมคิดว่าวันนี้ฟูลแลมน่าจะจัดสเปอร์สักประมาณ 1-0 ครับผม
ฟูลแลมน่าจะสเปอร์ด้วย
น่าจะจัดเลยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่า
หนีตกชั้นไป
อยู่ในโซนอันตรายต้องหนีตกชั้นเพราะว่าและอีกอย่างหนึ่งสเปอร์นี่ก็ผีเข้าผีออก
ใช่ครับ ก็ฟูลแลมนี่เหมือนหมาจนตอกนะครับส่วนสเปอร์ก็เหมือนคนไล่หมานะครับผม
นะครับ
ตอนนี้ถ้าเปรียบเทียบกันก็คงจะเห็นชัดๆเลยว่า ถ้ามีอะไรมันก็จะคงจะเอาออกมาใช้จนหมดนะครับ
เอาเป็นว่าฟูลแลมนะฮะ
ฟูลแลมครับผม
นะครับ
ฟูลแลมชนะสเปอร์ไป
แน่นอนครับ
สเปิร์มเนี่ยนะ
สเปอร์ครับผม
สำหรับเซียนแล้วฝั่งนี้นะครับก็ให้สำหรับฟูลแลมนะครับ
ใช่ครับ
1-0สำหรับผมให้
แน่นอนครับ
สเปอร์นะครับผม
ครับ
ไม่เสมอก็ชนะเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
เท่าไหร่
1-1ชนะ 1-0นั่นแหละนะ
ขออีกเสียงหนึ่งครับ
หนึ่งเสียงครับ
ถ้าถามผมเนี่ยผมว่าเนื่องจากด้วยลำดับชั้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าฟูลแลมจะเล่นเต็มที่เนี่ยแต่ด้วยศักยภาพของทีมเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสู้สเปอร์ได้
โอ้ยดาเลนเบนนี่ยิงได้นะ
ยิงได้ไงเขาไม่ได้พิการนี่
ใช่
เพียงแต่ว่านะฮะสเปอร์เนี่ยก็ยังไม่ได้คงเส้นคงวานะครับนะฮะแต่ว่าด้วยศักยภาพทีมมันมีพอที่จะเอาชนะฟูลแลมได้
ครับ
แต่ก็คงชนะไม่ได้ผมให้
ใช่
เสมอครับหรือว่า
มีเสมอหนึ่ง
โอเค
ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับผม
คู่ต่อไปครับ
คู่ต่อมากันเลยดีกว่าครับเชลซีกับซันเดอร์แลนด์
เชลซีชนะ 3-0 ครับ
ยังไม่ทันได้เริ่มเลยนะครับผมชนะกันแล้ว
เชลซีนะฮะเชลซีตอนนี้ต้องบอกว่าในฟอร์มการเล่นนะฮะพูดตัวนักเตะเนี่ยถ้าว่าเกรดเขาดีกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผม
รู้สึกว่าจะเป็น
ที่บอกเนี่ย
ซูเปอร์สตาร์กันทั้งทีม
ไม่ว่าจะเป็นเดบาบ้านะครับ
เดมบ้าบาครับ
นะฮะหรือว่าจะเป็นเดชูเล่นะครับหรือว่าจะเป็น
ก็พอฟัง
ซามูเอลเอโต้เนี่ย
เอโต้นี่ถือเกินไปหรือเปล่าครับ
มันได้ทุกคนอ่ะ
มันวิ่งลากหินมาเลยนะครับกว่าจะเข้าไปได้นะครับผม
กองหลังอ่ะข้างหลังมาเบียดเบียดเอาไม่อยู่อ่ะ
ก็รถถังวิ่งแหลกมาเลยนะครับผมไม่มีการสับขาแต่อย่างใด
เรามาดูกองกลางครับไม่ว่าจะเป็นออสการ์เอเดนฮาซาร์นะครับวิลเลียมแฟรงค์แลมพาร์ด
ครับผม
แค่ชื่อออสการ์โหดนะออสการ์
อันตรายทุกตัวนะฮะ
อันตรายทุกตัวเลยนะครับผม
ถึงแม้จะเป็นนี่คือกองกลางกองหลังก็ยิงได้
กองหลังยิงได้ใครครับผม
ไอตัวแย่งเมียเพื่อนเนี่ย
ไอเทอร์รี่นี่เหรอครับผม
โอ้โหยังไม่ได้บอกชื่อเลย
ไอเทอร์รี่อองลีนี่เหรอครับ
จอห์นเทอร์รี่
ว้าย
ที่เทอร์รี่อองลีมันไปอยู่ร้านไหนเลย
เทอร์รี่อองลีนี่
ไม่ว่าจะเป็นจอห์นเทอร์รี่
จำเขาไม่ได้แล้ว
ทำประตูได้ทั้งคู่เลย
ทำประตูเข้าประตูตัวเองใช่ไหมครับผม
ส่วนใหญ่ทุยไม่ใช่
ที่จำได้วันนั้นเทอร์รี่อองลีนี่เตะเข้าประตูตัวเองแบบสวยนะครับผม
ตะข่ายเกือบขาด
ครับผม เอาซะใครหลับมือโกปีเตอร์เช็ค
ปีเตอร์เช็ค
งงกันตาแตกกันเลยทีเดียวนะครับผม
นัดกันเลยไปนัดกัน
นอกจากพังประตูมีเพื่อนแล้วยังพังประตู
พังประตูตัวเองด้วยนะครับ
ทำเซอร์ไพรส์ทำเซอร์ไพรส์
มูรินโญ่ถึงกับเงิบกันเลยทีเดียว
แต่เอาเป็นว่าผมคิดว่าด้วยศักยภาพผมว่า
ครับ
เชลซีชนะ 3-0
3-0
ซันเดอร์แลนด์นี่เหมือนกับเล่นกับคนพิการอ่ะ
ตอนนี้ซันเดอร์แลนด์น่าจะดูเดินตกหลุมขากระโผลกกระเพกไปเรื่อยๆไม่รู้จะรอดไม่รอด
เพิ่งใช้พลังเต็มที่กับงานนัดไอ้แมนซิตี้ไง
หัวใจหมดแล้วด้วยซันเดอร์แลนด์นี่
เอาไปว่าคุณป้อมให้ 3-0 นะฮะสำหรับเชลซีนะครับผมนะครับเจอเชลซีซันเดอร์แลนด์นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ3-1นะครับผมอยู่ช่วง
ผมคิด คิดว่า
ใครชนะฮะ
เชลซีชนะ3-1ครับผม
ผมคิดว่านัดนี้เชลซีน่าจะลากยาวนะครับผมขี้เกียจพูดครับ 4-0 ไปเลย
นั่นไง
เห็นไหมครับลากกันครับเบียร์ขวดนึงนะครับผมเฮ้ยโอเคคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
เราซื้อไปทำบุญนะฮะเราไม่ได้เอามากินเอง
เอามาเป็นอัธยาศัยที่ดีเฉยๆนะครับไม่มีการพนันเกิดขึ้นครับผม
ครับ
คู่ต่อมากันเลยดีกว่าครับวันอาทิตย์ครับผมนอริชลิเวอร์พูล
ฮะ
นอริชซิตี้กับลิเวอร์พูล
ใช่แล้ว
ใจจริงอะนะผมอยากให้ลิเวอร์พูลแพ้
เห็นไหมล่ะครับ
ในความ
เป็นจริง
ได้เนี่ยมันน้อยมาก
ใช่
ยกเว้นถ้าเกิดฟลุกจริงๆ
นอกจากว่าซัวเรสจะโดนใบแดง
ซัวเรสจะไม่กำลังขับปั่นจักรยานอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วรถสิบล้อไปกิน
โอ้โห
รถสิบล้อเอาไปกิน
เอางั้นเลย
รถสิบล้อมีฟันด้วยเหรอครับกินได้
รถสิบล้อมีฟัน
โอเคครับมันเสียงกิริมันมาเลยเอาว่าตอนนี้ให้สกอร์ในใจเท่าไหร่ครับคิดว่าตัวคู่นี้นะ
คงเป็นลิเวอร์พูลชนะครับเท่าที่คิดถึงแม้ว่าใจจะไม่อยากให้มันชนะ
ครับผม
นะลิเวอร์พูลชนะไป2แล้วกันเอาแบบ
ไม่ใจกันนะ
ไม่น้อย
ในใจผมคิดว่า2-0เช่นเดียวกันครับ
ช่วงนี้โรคระบาดมาแรงนะครับผมผมคิดว่าทีมลิเวอร์พูลนี่จะติดโรคเชื้อไข้หวัด H5N1 H5N7 อะไรก็ไม่รู้นะครับ
นกขมิ้นเหลืองอ่อนเนี่ย
มันเป็นเป็ดบ้านะครับช่วงนี้
แล้วลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลคงจะชนะอย่างแรงครับผม
โอ้โหให้อยู่ประมาณอันนี้ผมให้2-0นะพี่คิดว่า
ลิเวอร์พูลผมน่าจะชนะสัก 5-1ครับผม
เอานะฮะ
เอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าเป็ดบ้าครับเป็ดบ้าอย่างซัวเรสนี่คงจะเอาไม่อยู่จริงๆครับ
ต้องดูเป็นวิทยาทานนะครับให้ผู้ใหญ่ที่ว่าอยู่ในหน้าจอทีวีนะครับเป็น
คือผมก็ผีนะครับผมแต่ซัวเรสเก่งครับถ้าเขายิงไม่ได้ผมจะกัดแขนนะครับ
เอาสิ
อ้าวมาต่ออีกหนึ่งคู่แล้วกัน
ครับผมฮันซิตี้กับอาร์เซนอล
เสือกับปืนใหญ่
นั่นไงครับ
นะฮะ
ปืนจะแตก
คือตอนนี้เนี่ยทางอาร์เซนอลคงน่าจะเกือบต้องบอกว่าเกือบสิทธิ์ลุ้นแชมป์
FA ครับ
ไม่ใช่สิพรีเมียร์เนี่ย
พรีเมียร์นะครับ
แต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีด้วยอะไรทุกอย่างฮะด้วยเกรดชั้นของเขาเนี่ยอาร์เซนอลเขาจะเป็นการส่งบอลที่แบบต่อกันแบบสวยมากนะมันเขาต่อบอลเท้าต่อเท้าเลยนะ
ก็ถ้ามึงเล่นสวยงามมึงไม่เล่นในร้านเสริมสวยอ่ะมึงเล่นสนามบอลทำไมอ่ะ
เขาไม่ไปเต้นแอโรบิกก็ดีแล้วพี่
สงสัยจะมีเรื่องแล้ว
กลับบ้านแล้วไปเอาถั่วด้วยกัน
เท่าที่ดูเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยหมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์แต่ด้วยศักดิ์ศรีก็แกคงก็ต้องรักษาพื้นที่แชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า
ก็ต้องรักษามาตรฐานไว้นะครับเพราะว่าเล่นปีไหนมาก็ไม่เคยได้แชมป์สักทีนะครับ
ก็เขาเรียกอะไรนะเวนเกอร์ก็จะบอกว่าอ๋ออยู่ในช่วงสร้างทีมดาวรุ่ง
สร้างมาเป็นชาติแล้วครับ
ปั้นฟานเพอร์ซี่มาก็ขายผีไปนะ
นัดไหนเล่นนัดนั้นเสียเงินตลอด
ส่วนฮัลซิตี้เนี่ยก็อยู่ในช่วงกลาง
ครับ
นะครับแต่ว่า
ทีมนี้มีมาตรฐานดีนะ
ยัง <laughs> ก็คือแพ้ชนะชนะแพ้เสมอ
ใช่ครับรู้สึกมาตรฐานคงตัวตลอดเวลากันเลยทีเดียว
ก็อย่าประมาทไปเพราะว่าห่างจากโซนพื้นที่ตกชั้นอยู่แค่6แต้มเท่านั้นเอง
ครับผม
นะ
ก็ถ้าเสมอนัดนี้ก็คงจะสบายตัวเขา
ก็สบายแค่สบายแบ่งๆกันไอ้
ใช่ใช่แบ่งๆกันไป
นะเอาแบ่งนิดนึงแล้วกันพี่นะ
เหมือนมอยไปขอเวนเกอร์นั้น
ต้องบอกว่าต้องแบบนี้ก็ขอนิดนึงนะเพราะเวนเกอร์เขาแบบว่าเป็นเจนิดนึงนะฮะ
เป็นเจเอาเวนเกอร์เป็นเจแล้วเหรอ
เจอู้พี่ไปตั้งนานแล้วมั้ง
มาที่ต่อไป
เอเวอร์ตันนะครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินพบกับนี่เลยปีศาจสุดโหด
ใช่ครับผม
สีแดงนะครับ
อะไรนะ
ปีศาจสุดโหดสีแดงนะครับผม
เอา
ยังกล้าพูดอีกเหรอ
เอางี้เลยพี่เอางี้เลยพี่เราช่วงนี้เราเสียงมากพี่ เอาว่าช่วงนี้นะครับก็
แมนเชสเตอร์ชนะ 4-0 กันเลยทีเดียวนะครับผม
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เอาว่าพบกับนะครับเป็นกับทีมที่แบบสนุกสนานนะครับคือเตะบอลแบบช่วงนี้เตะบอลแบบการกุศลนะครับไม่คิดอะไรมากมายคือช่วงนี้เราไม่ชนะเพราะว่าเราใจบุญเป็นทีมแจกแต้มคือจริงๆอะผมยอมแพ้มันมีเหตุผลนะ
เพราะว่าเขาก็เอาเปรียบคนอื่นมาเยอะแล้วนะครับผมช่วงนี้ก็ให้เขาคืนบ้าง บาปกรรมมันจะได้หายไปสักทีนะครับ
ใครเป็นแฟนผีเนี่ยชอบเหยียบสิ่งอื่นจริงๆนะมันเป็นบาปเป็นกรรมที่ผมแบบเคยทำในอดีตนะ
ครับผมรู้สำนึกก็ช่วงนี้แหละครับผม
อะไรเป็นน้ำแดงเดี๋ยวก็โดนผีกัดหรอกอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวนี้ทุกวัน
อ่ะล่าสุดก็อย่าไปว่าอะไรเอเวอร์ตันก็พลิกล็อกถล่มทลายแพ้คริสตัลพาเลซมา 3-2
ครับนั่นแหละครับเป็นจุดเสียของเอเวอร์ตัน
ครับก็ถึงแม้ว่าอันดับจะสูงกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ
ครับ
แต่ด้วยศักดิ์ศรีหรือว่าด้วยพลังนักเตะที่เดวิดมอยส์มีเนี่ยก็ยัง
ผมว่าน่าจะเบียดไปได้อย่างสบายอุราเลยทีเดียว
ใช่ครับเอาว่าตอนนี้ก็
ชนะแต่ว่าคงไม่ได้สบายอย่างที่พี่คิดเท่าไหร่
อาจจะไม่ขาดว่างั้นเถอะ
อาจจะไม่ขาดอาจจะ2-1 3-1อะไรแต่มีประตูเกิดขึ้นแน่นอน
ผมว่าเราพูดอะไรไม่ถูกอารมณ์มันแรงมาก <laughs> ลงแรงเอาละวันนี้ก็เป็นทัศนะที่เรามาเมมคุยกันนะครับว่าดูซิว่ามันจะถูกกี่คู่ไหมอะไร
แมนยูชนะแน่ครับ
ดู
แมนยูชนะแน่ครับผม
เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ชนะให้ 1-0 หรือ 2-0 ไปเลยครับ
เอาว่าจะเป็นยังไงก็ช่างนะครับวันนี้
แต่ถ้าจะแพ้ก็เพราะเวลเบกลงนี่แหละครับผม
เอาละ
ไม่ไงเวลเบกเขามีลูกยิงได้ตั้งหลายลูกอย่างลูกชิปพอชิปปุ๊บ
ชิปหายเลย
ดูสเต็ปดูลีลาของเวลเบก
จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละโอ้โอช่วยรับที จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละ จะหกคันล้มละโอ้โอช่วยผมที
ดูสเต็ปดูลีลาของเวลเบก เวลเบกเจอกับมาร์ตินไปทางซ้ายล็อกอีกทีหนึ่ง <laughs> เอ้าหงายท้องไปเอง โอ้โห เวลเบกเหมือนเดิม
จบกันดีกว่าครับผม
เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ
ครับกับเราสามคนในรายการ
เกรียนฟุตบอลขอบคุณกับผู้สนับสนุนนะครับผม
ในครั้งแรกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านห้วยที่เราจะใครอยากจะมาเป็นห้วยนะครับ pub and restaurant นะครับ
ครับผม ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
เป็นมินิผับนะฮะแล้วก็ restaurant ด้วยนะครับสามารถสั่งกับแกล้มเยอะมากเลยทีเดียวนะครับวันนั้นมาทานมีทั้ง เอ็นไก่สวรรค์นะครับแล้วก็เป็นยำ18กรอบนะฮะ
18กรอบ
ทุกอย่างเลยนะ
ผมนึกว่า18อรหันต์
ไปหรือยัง
ไปกันเลยดีกว่าครับผมบ๊ายบายครับ
พี่ลากันนี้เหรอ